เราก็มีชาอะไรกันค่ะคือเราจะมาแข่งเกมกันเอาอีกแล้วครับผมแข่งกั <c oughs> แข่งกันเกมแก่ง,งกัน <c oughs> ใช่ก็คือเราจะมาแข่งกันว่าแก้วกาแฟจะอยู่บนหัวใครได้นานกว่ากัน,กกนถ้า <c oughs> คนแพ้จะต้องมีการลงโทษ <c oughs> ได้วางใครวางวันนะที่ ช่วงไหนก็ได้พีก็ดีๆนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ้นว่ามันเจ็บป่ะมันไม่ใช่หูเลยทอานหูอะไรเจ็บเอ้่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยก็เหมือนแบบหนีบต้มหูอ่ะไม่ใช่ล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 ะไม่เจ็บเลยโอ้เจ็บโอ้เจ็บเลยนะรู้ป่ะพีคิดจะหนีบอะไรหนีบเหนี่ย มาที่เหนียงอะัมาเลยขอ,อนี่หูหน่อยออมีอะไรติดอยู่ปะ่ะอันหนึ่งเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่แปลว่าพีกอันเดียวก็พอ,อพีคข้าวปนมันเจ็บหรือเปล่าโอ้ยเจ็บเจ็บป้อ <c oughs> เจ็บหูฉันโอ้หที่สุดโอ้ที่สุด สุดท้ายอยาหนิบหนังมือฉันนะะทำ ours, เป็นเพื่อนเอา writers, ไหมเอ้ยข้างขวาทำเมื่อกอดน,น,ดน <laughs> มันหลุดอะพี่ขอโทษโอย้ยอันนี้ก็เขอลหลุด <laughs> มาแล้ว ่ันหนีบนะพี่ต้องหนีบแบบหนีบไปเลยแบบหนีบได้ปะมาเดี๋ยวคอนิ่มหน่อยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บทำไมเราไม่เจ็บอ่ะตัวเนื้อเยอะเกลียวเราเราลากันก่อนดีกว่าได้ค่ะแล้วก็ยังไงฝากติดตามให้รักพิพากษาแดนทุเลิฟด้วยนะคะแล้วฉากน่ารักน่ารัก นี้เป็นคากครั้งแรกที่เจอกันในเรื่อง,องใช่ค่ <c oughs> ะาเปิดตัวของพวกเราทั้งคู่2คนเลยครับผม <c oughs> ที่เจอครับ่ฝากด้วยนะคะขอบคุณครับโอ๊ยๆๆ